ครับก็ขอสวัสดีนะครับสวัสดีกับพี่น้องและ FC ทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบกันเช่นเคยนะครับกับผมขวัญชัยซาวด์นะครับวันนี้ก็ เขาเรียกว่า มาแนะนำนะครับแนะนำแล้วก็ทำความเข้าใจให้พี่น้องและ FC ทุกท่านนะครับ ก็คือว่ามันเป็นแบบนี้นะฮะคือ มันเป็นคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์ของพี่น้องนะครับและ FC นะครับท่านก็คอมเมนต์เข้ามาผมนะครับบอกว่าอาจารย์ครับ คือโปรแกรมเนี่ยโปรแกรม Kontakt เนี่ยนะฮะเนี่ยผมเปิดให้ดูเนี่ยนะฮะอยู่ข้างหลังผมเนี่ยนะฮะ ตัวนี้แหละนะฮะ ที่เราจะนำไลบรารีนำเสียงเข้ามาเนี่ยเราจะนำเข้ามายังไงนะครับบางครั้งเนี่ยพี่น้อง FC ทุกท่านเข้าใจว่า เอ้าผมได้เสียงมาแล้วครับอาจารย์ทำไมผมถึงเอามาใส่ในโปรแกรมตัวนี้ใส่ใน Kontakt ตัวนี้ทำไมไม่มีเสียงอะไรประมาณนี้นะครับเนี่ยตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูตรงคอมเมนต์นะครับเนี่ย พี่น้อง FC ทุกท่านก็ได้ คอมเมนต์ว่าขอบคุณมากครับแล้วก็ขอลองหัดทำครับก็ ลองทำนะครับลองทำต้องลองทำนะครับถึงเราถึงจะรู้ว่ามันระบบการใช้งานของโปรแกรมตัวนี้มันเป็นยังไงมันใช้ยังไงนะครับเราต้องทำความเข้าใจกับเขานะครับแล้วก็ ก็จะมีคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์อีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับอีกท่านหนึ่งน่าจะเป็นท่าน ขนบนะครับเนี่ยผมก็ภาษาอังกฤษผมก็ไม่ค่อยแข็งแรงนะครับผมเอ่ยนามท่านผิดยังไงผมก็ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ทีนี้ท่านก็บอกว่า ลองหลายรอบเลยครับ ไม่หายครับผมท่านบอกว่าอย่างนี้นะครับแล้วก็ก่อนหน้านั้นท่านก็บอกว่า ผมมีไฟล์เสียงครับ ที่ไม่ใช่ไลบรารีพอกดเข้ามาแล้วจะมีรูปคีย์บอร์ดแต่ไม่มีเสียงครับ ไม่มีเสียงออกครับ กด เนี่ยนะโอมนี่เนี่ยแล้วก็ไม่มีอะไรสัญญาณตอบรับอะไรสักอย่างนะครับ เดี๋ยวผมขออธิบายอีกนิดหนึ่งนะครับผมจะอธิบายว่าแบบนี้ คือ ก่อนเราจะนำเขาเรียกว่านำไฟล์เสียงนำ SAM หรือนำไลบรารีนะครับเข้ามา เราต้องดาวน์โหลด ไลบรารีของให้สมบูรณ์ที่สุดนะครับให้สมบูรณ์ที่สุด ทีนี้ถ้าเราดาวน์โหลดมาสมบูรณ์ที่สุดนะครับเวลาเรา add เข้ามานะครับเขาก็จะเข้ามาได้แบบปกติแบบอัตโนมัติเลยนะครับในโปรแกรม Kontakt นะครับ ผมเคยเจอนะครับประสบการณ์ที่ผมเคยเจอมา หลายสิ่งหลายอย่างนะครับกับโปรแกรม Kontakt นะครับบางครั้ง ไลบรารี ตัวรุ่นเก่าๆนะครับแบบไฟล์เก่าๆอะไรพวกนี้นะครับ บางครั้ง พี่น้อง FC ทุกท่านเจอนะครับเจอเรา นำไฟล์ตัวนี้เนี่ย add เข้ามาใน library เราแล้วก็ไฟล์มันเสียนะครับคือมัน error มันเล่นไม่ได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นมันเล่นไม่ได้เพราะอะไรเพราะ ไฟล์ที่เขาทำตั้งแต่ สมัยก่อนนะครับมันเป็น Kontakt 3 Kontakt 4 Kontakt 5 อะไรพวกนั้นนะครับคือเวลามาเจอกับโปรแกรม Kontakt 6 ตัวใหม่ๆตัวล่าสุดนะครับ คือมันจะเกิด ความเข้าใจผิดกันนะครับมันไม่รู้จักกันนะครับคือเราต้องเข้าไปแปลงไฟล์ไปทำไฟล์ไปแก้ไขไฟล์ของเขาใหม่นะครับให้เขารู้จักอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ทางที่ดีนะครับถ้าไม่อยากให้ มันซับซ้อนหรือว่ามัน ทำยากเกินไปนะครับผมแนะนำให้หาดาวน์โหลดไลบรารีที่ไฟล์ที่สมบูรณ์นะครับที่สมบูรณ์นะครับที่รองรับนะครับก็เขาก็จะเล่นได้นะครับเดี๋ยวผมยกตัวอย่าง นะครับเดี๋ยวผมยุบหน้าต่างนี้ไปก่อน ผมจะใช้โปรแกรม Kontakt ล่าสุด Kontakt 6 ตัวนี้นะครับแล้วผมจะ add library ผมขอ add ของน่าจะเป็นไวโอลินเดี๋ยวผม add เข้ามานะครับตัวนี้นะครับ การ add นะครับ add ยังไงท่านมีไฟล์ตรงนี้นะครับให้ดูตรงเมาส์ผมชี้นี่ ท่านนำไฟล์ไว้ตรงไหนให้คลิกลากเข้ามานะครับณที่นี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะปิดตรงนี้ไปก่อนนะครับผมจะปิดไปก่อน แล้วผมจะมาเปิดตรงนี้ฮะนี่โปรแกรมเขาเรียกว่าเป็นตัว add library ของเขานะครับที่ผมแจกโปรแกรมให้นะครับพี่น้อง FC ทุกท่านก็ สามารถ โหลดมาได้นะครับทำไมตัวนี้มันถึงโชว์แบบนี้นะครับ บางครั้งพี่น้อง FC ถึง เขาเรียกว่ามีคำถามนะครับมีคำถามมาถามผมว่าเอาอาจารย์ทำไมของอาจารย์ถึงโชว์อยู่หน้าจอแบบนี้ทำไมของผมไม่โชว์นะครับ แบบนี้นะครับเขาไม่โชว์นะครับให้ท่านคลิกขวาแบบนี้นะครับแล้วมาตรงคำว่า new นะครับแล้วมาคำว่า shortcut นะครับ กด shortcut แบบนี้นะครับแล้ว browse หา ท่านเก็บโปรแกรม Kontakt ไว้ตรงไหนนะครับโปรแกรมตัวติดตั้งเขานะครับไม่ใช่ว่าติดตั้งแล้วนะครับ ติดตั้งแล้วติดตั้งเสร็จไม่เกี่ยวนะครับโปรแกรมที่ท่านดาวน์โหลด ที่ผมแจกให้ไปนะครับท่านดาวน์โหลดมาเสร็จแล้วท่านเก็บไว้ตรงไหน ท่านไปดูตรงนั้นนะครับท่านไปดูแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ browse ให้ดู สมมติว่าผมเก็บไว้ในไดดีนะครับเนี่ยเดี๋ยว ผมเก็บไว้ในไดดีนะครับเดี๋ยวผมค้นหาผมจะไว้ที่โปรแกรม ตรงไหนเดี๋ยวผมขอดูแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง ผมน่าจะไว้ตรงที่ เดี๋ยวผม browse แป๊บ ผมน่าจะไว้ที่โปรแกรมนำซาวนะครับแป๊บ อยู่ไหมนี่นะครับอยู่ตรงนี้นะครับโปรแกรมเขาให้เราคลิก <coughs> โทษทีนะฮะ ให้เราคลิกแบบนี้นะครับเนี่ยเขาจะมาเจอตรงนี้นะครับเนี่ยคำว่า Kontakt 6.6.1 ตรงนี้นะครับตรง path ตรงนี้นะครับ ให้ท่านคลิกแบบนี้แล้วคลิกโอเคนะครับคลิกโอเคเสร็จแล้วคลิก next นะครับคลิก next แล้วคลิกโอเคอะไรประมาณนี้นะครับเขาก็จะมาโชว์อยู่ตรงหน้าเดสก์ท็อปตรงนี้ให้นะครับ ทีนี้ผมจะ add เข้านะครับให้ท่านดูตามผมนะครับหัวข้อทั้งหมดท่านยังไม่ต้องสนใจนะครับเพราะ พวกนี้มันจะต้องทำเขาเรียกว่า ทำเกี่ยวกับไฟล์เกี่ยวกับอะไรของเขานะครับให้ทำตามผมคำว่า add library to นี้นะครับคลิกตรงนี้ ขึ้นมาหน้าต่างแบบนี้นะครับเนี่ยตรงนี้แป๊บหนึ่งนะฮะตรงนี้นะฮะที่ผมชี้ให้ดูเนี่ย add ตรงนี้นะครับตรงเมาส์แล้วก็ที่ผมชี้ให้ดูแบบนี้นะครับ add ตรงนี้ขึ้นมาแบบนี้ ให้ท่านไปหาไฟล์นะครับท่านเก็บไว้ตรงไหนไปหาตรงนั้นนะครับสมมติว่าผมไว้ตรงเนี่ย ไอ้ library Kontakt ผมไว้ตรงเดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง ว่าผมไว้ตรงไหนผมดูแป๊บหนึ่งตรงไว้ตรงนี้นะครับเนี่ย Kontakt แล้วก็ ผมขอไปดู ไวโอลินนะครับเนี่ย คลิกคำว่าไวโอลินตรงนี้นะครับเนี่ยท่านไม่ต้องมาคลิกตรง XAMPP ตรงอะไรพวกนี้ไม่ต้องคลิกนะครับถ้าท่านดาวน์โหลดมาแบบสมบูรณ์ นะครับผมย้ำนะครับถ้าท่านสมมติว่าท่านดาวน์โหลด ไฟล์ library ตัวนี้มาสมมุติว่า20 จิกนะฮะท่านดาวน์โหลดมาแบบสมบูรณ์นะครับท่านมาแตกไฟล์แบบนี้นะครับแตกไฟล์เสร็จ แล้วให้ท่านมา add แบบนี้นะครับเนี่ย add แบบนี้ให้คลิกตรงข้างบนเลยหัวข้างบนหัวข้อข้างบนเขานะครับแล้วคลิกโอเค นี่เขาจะแจ้งเตือนมาแบบนี้นะครับ เขาแจ้งเตือนมาแบบนี้เนี่ยแจ้งเตือนยังไงแจ้งเตือนอย่างนี้นะครับขึ้นมาแบบนี้ เขาแจ้งเตือนมาแบบนี้เขาบอกว่า add library แล้วนะครับโอเคแล้วนะครับเรากดโอเคไปกดโอเค เนี่ยเขาเข้ามาแล้วนะครับทีนี้เราปิดหน้าต่างตรงนี้ไปนะครับปิดไป แล้วก็ปิดตรงนี้ไปนะครับทีนี้เรา double click โปรแกรม Kontakt ขึ้นมานะครับนี่ เดี๋ยวเขาจะโชว์มาครับเขาจะโชว์มา เห็นไหมฮะ โชว์มาไหมฮะตอนนี้นะครับก็หวังว่าพี่น้องทุกท่านคงจะหายสงสัยนะครับเวลาเราโหลด library มานะครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ย แล้วเวลาหน้าต่างเปล่าไม่มีอะไรนี่คลิกตรงนี้ครับนี่คลิกตรงนี้แล้วมองหาคำว่าNKI ตรงนี้ก็ได้ครับหรือจะข้างบนก็ได้นะครับ ผมเรียก ช้อยข้างล่างนะครับผมลากเข้ามา รอเขาแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเขากำลังโหลดไฟล์ library ของเขานะครับรอแป๊บหนึ่ง นะครับ ก็ถามว่า ในการที่เราจะ add library เข้ามานะครับหนึ่ง เวลาท่านโหลดมานะครับบางครั้งโปรแกรมฆ่าไวรัสของท่านนะครับมันจะคอยแจ้งเตือนจะฟ้องอยู่ตลอดเวลาท่านโหลดให้ปิดโปรแกรมฆ่าไวรัสไว้แล้วก็แตกไฟล์เรียบร้อยนะครับแล้วหลังจากนั้นถึงจะเปิดโปรแกรมฆ่าไวรัสได้นะครับอย่าให้เขาเห็นนะครับถ้าเขาเห็นเมื่อไหร่ บางครั้งไฟล์ตรงนั้น มันเป็นไฟล์เขาคล้ายๆว่าสงสัยนะครับเป็นไฟล์สงสัยเขาก็จะลบไฟล์ตรงนั้นออกไปแล้วก็เวลา เรานำไฟล์มา add ตรงนี้ก็จะไม่เห็นก็จะไม่เจอบางครั้งก็ไม่มีเสียงมั่งนะครับบางครั้งก็ เขาเรียกว่าไอคอนนะครับไอคอนอะไรขึ้นมาแบบนี้นะครับ บางครั้งก็ไม่เห็นไฟล์หรือไม่เสียงไม่ออกเสียงไม่ดังอะไรประมาณนี้นะครับ กดยังไงก็ไม่ได้ทำยังไงก็แล้วก็ไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับนี่ตามประสบการณ์ที่ผมเคยเจอมานะครับก็แนะนำให้พี่น้องและ FC ทุกท่านนะครับนำไปใช้กันแบบเต็มอิ่มกันเลยทีเดียวนะครับแบบไม่มีกั๊กนะครับพี่น้องท่านไหนที่ เข้ามารับชมใหม่นะครับฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วอย่าลืมสั่นกระดิ่งไว้นะครับผมจะมีปลั๊กอินและชุดกลองอะไรต่างๆมาแจกให้พี่น้องอย่างเต็มอิ่มนะครับ แล้วก็ เดือนกุมภาพันธ์นะครับ กุมภาพันธ์14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์นะครับผมย้ำนะครับย้ำอีกรอบหนึ่ง14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ผมจะมีปลั๊กอินชุดไม่ใช่ปลั๊กอินครับจะมี Soundfont SF2 มาแจกให้พี่น้องและ FC ทุกท่านไปใช้กันแบบเต็มอิ่มนะครับ ยังไงก็พี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามเยอะๆนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับ ทีนี้ไม่โฆษณามากลองตรงนี้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมขอสวมหูฟังแป๊บหนึ่งนะครับขอสวมหูฟังแป๊บหนึ่ง นะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมคลิกให้ฟัง เนี่ยนะฮะ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ ก็ หวังว่า ความรู้นี้นะครับหรือเทคนิคอะไรต่างๆนะครับที่ผม ทำคลิปให้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องและ FC ทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับยังไงก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับติดขัดข้อไหนนะครับติดขัดตรงไหนให้คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้นะครับแล้วผมจะมาตอบให้นะครับ วันนี้ผม ขวัญชัยซาวนะครับต้องขอจากลาพี่น้องและ FC ไปก่อนนะครับเดี๋ยวยังไงไว้เจอกันคลิปหน้านะครับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ